สวัสดีครับจากประเด็นขีปนาวุธสองลูกตกในโปแลนด์ทำให้มีผู้เสียชีวิตในสองรายระหว่างรัสเซียและดมโจมตียูเครนเมื่อวานนี้นะครับตอนแรกหลายฝ่ายคาดว่าเป็นของรัสเซียซึ่งข่าวที่ออกมาตอนแรกก็บอกว่าไม่สามารถชี้ชัดได้เพราะถ้ามันเป็นของรัสเซียจริงๆมันจะเป็นเรื่องใหญ่เมื่อวานแอดมินบอกว่าใจเย็นๆเรื่องนี้คงไม่ไปถึงมาตราห้าของ NATO ก็คือยกทัพใส่กันนะครับเพราะว่าดูจากวิธีของขีปนาวุธแล้วไม่ได้ตั้งใจบางคนเตลิดเปิดเปิงไปถึงสงครามโลกครั้งที่สามอีกแล้วตามเคยนั่นแหละครับมิได้วิเคราะห์อะไรมากมายต่อมามีการออกมาพูดว่าขีปนาวุธเนี่ยอาจจะเป็นของยูเครนซึ่งก็ไม่สามารถระบุชัดเจนได้มันไม่ได้เกินความคาดหมายอะไรเหมือนที่แอดมินวิเคราะห์ว่าตอนนี้รัสเซียนี่เจองานยากอยู่แล้วนะครับรัสเซียคงไม่ได้ตั้งใจโจมตีโปแลนด์และ NATO คงไม่อยากขยายวงของสงครามให้เปลืองตัวเพราะว่าตอนนี้ยูเครนก็ยังอยู่ในเส้นทางที่ดี แอดมินวิเคราะห์ว่า NATO เนี่ยจะส่งอาวุธให้กับยูเครนนี่เพิ่มมากกว่าและจากเหตุการณ์นี้นะครับโปแลนด์มีข้ออ้างในการซื้ออาวุธหรือว่าขอระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูงได้ซึ่งถ้าได้มันจะทำให้รัศมีการตรวจจับครอบคลุมพื้นที่ในยูเครนด้วยจะไปเพิ่มการรับรู้ให้กับยูเครนเป็นวิธีแบบสวยๆนะครับหลายคนอาจจะมองว่า NATO เนี่ยไม่กล้ากับรัสเซียแต่ถ้าเรามองรอบด้านสมมติฐานของสงครามใหญ่คือ NATO เนี่ยชนะรัสเซียอยู่แล้วในท้ายที่สุดแต่ว่า NATO เองอาจจะมีความเสียหายในบางส่วนซึ่ง NATO ต้องพิจารณาที่สำคัญคือระบบเศรษฐกิจที่จะได้รับผลกระทบไปทั่วโลกมันต้องชั่งน้ำหนักนะครับอีกอย่างรัสเซียก็ไม่มีท่าทีโจมตีชาติ NATO นี่อยู่แล้วแม้ว่าท่าทีรัสเซียจะดูแข็งกร้าวแต่ว่าเอาเข้าจริงรัสเซียก็ไม่อยากรบกับ NATO มันเรื่องใหญ่หากเกิดสงครามระหว่างรัสเซียกับ NATO ทุกฝ่ายนี้ต้องรอบคอบเยนส์ สโตลเทนเบิร์กเลขาธิการของ NATO กล่าวว่าขีปนาวุธที่ตกในโปแลนด์เนี่ยน่าจะเป็นของยูเครนในขณะที่การสอบสวนก็ยังดำเนินต่อไปนะครับมันก็บอกแนวโน้มได้ในระดับหนึ่งจะมีมาตรการอย่างไรเราต้องรอดูอีกทีนะครับนอกจากเลขาธิการของ NATO แล้วประธานาธิบดีของโปแลนด์ก็กล่าวในทำนองเดียวกันก็คือน่าจะเป็นขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนอันนี้แอดมินอธิบายเพิ่มเติมนะครับขีปนาวุธของระบบป้องกัน เอส สามร้อย จะถูกยิงขึ้นไปสกัดโดยใช้การนำวิถีด้วยเรดาร์ภาคพื้นก็แค่ระยะหนึ่งเท่านั้นนะครับต่อจากนั้นก็จะอาศัยเรดาร์ในตัวของขีปนาวุธซึ่งก็มีขนาดเล็กนำทางสู่เป้าหมายไม่สามารถรับรองผลได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จน่าจะอยู่ราวๆ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ถ้าขีปนาวุธของระบบป้องกันถูกยิงขึ้นไปแล้วเหวอไม่สามารถตรวจหาเป้าหมายได้มันก็จะเคว้งคว้างแล้วแต่ว่าจะตกตรงไหนไม่ว่าขีปนาวุธจะนำวิถีด้วยเรดาร์หรือว่าแสวงความร้อนก็ตามนะครับอันนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจในเรื่องนี้แล้วก็ต้องยอมรับว่ารัสเซียเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะโจมตีชาติ NATO ไม่ใช่เพราะว่ารัสเซียนี่ใจดีนะครับแต่เป็นเพราะว่ารัสเซียเนี่ยไม่พร้อมที่จะรบกับ NATO ขนาดนั้นจึงไม่แปลกที่รัสเซียจะรีบออกมาปฏิเสธเพราะว่าลำพังรับมือกับยูเครนเองตอนนี้รัสเซียก็ลำบากแล้วล่ะครับความน่าสนใจในกรณีนี้คือโปแลนด์จะเสริมกำลังบริเวณชายแดนนี้มากขึ้นด้วยอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าสิ่งที่น่าจับตามองคือระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูงว่าจะได้มาหรือไม่นะครับนอกจากนั้นพวกรถถังเครื่องบินที่โปแลนด์นี่จองจองไว้อาจจะได้เร็วขึ้นเป็นผลดีทางอ้อมกับโปแลนด์ส่วนยูเครนจะได้ประโยชน์จากโปแลนด์ไหมอันนั้นค่อยว่ากันอีกทีนะครับ